ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดยะลาค่ะ โดยสถานการณ์นะคะเริ่มคลี่คลายแล้ว 4 อำเภอ เหลืออีก 2 อำเภอ ยังมีสถานการณ์น้ำท่วมขังค่ะ หลังจากจังหวัดยะลาค่ะได้มีฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่คืนวันที่ 10 ถึง 11 พฤศจิกายนค่ะ ส่งผลกระทบทั้ง 6 อำเภอ 28 ตำบล 115 หมู่บ้าน 2,083 ครัวเรือน ล่าสุดทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลา ระบุคลี่คลายแล้ว 4 อำเภอ คืออำเภอทานโต อำเภอกาบัง อำเภอรามัน และอำเภอกรงปีนัง 20 ตำบล 78 หมู่บ้าน ยังคงมีสถานการณ์น้ำท่วม 2 อำเภอ คืออำเภอเมืองและอำเภอยะหา 8 ตำบล 37 หมู่บ้าน 1,196 ครัวเรือน จุดอพยพ 3 จุด ผู้อพยพทั้งหมด 21 ครัวเรือน 72 คน ประชาชนทั้งหมด 8,722 คน ยังมีผลกระทบจำนวน 4,803 คน ด้านปศุสัตว์ค่ะจำนวน 31 ตัว ด้านประมงมีความเสียหาย 8 บ่อ พื้นที่การเกษตรเสียหาย 148 ไร่ค่ะ
ขณะที่พื้นที่ตำบลสเตงนอกหมู่ 6 ตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลาวันนี้พบว่าถนนสายหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสเตงนอกยังคงมีน้ำท่วมขังที่รอการระบายจากทางเทศบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เพิ่มเครื่องสูบน้ำเร่งสูบน้ำออกหลังมวลน้ำจากพื้นที่ตำบลโกตาบารูอำเภอรามันตำบลบุดีอำเภอเมืองยะลายังคงไหลมาสู่ในพื้นที่ทางด้านคุณสาปีเนาะกะโดผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสเตงนอกบอกว่าน้ำไหลเข้าท่วมทุกห้องขณะที่เช้าวันนี้ดีขึ้นแล้วทางเจ้าหน้าที่กำลังเร่งสูบน้ำทั้งนี้ยังให้บริการเต็มรูปแบบไม่ได้รับเฉพาะคนไข้ฉุกเฉินเท่านั้นสำหรับอุปกรณ์ยาทั้งหมดไม่มีความเสียหายช่วงนี้ประชาชนก็สามารถไปใช้บริการได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลใกล้เคียงส่วนวันพรุ่งนี้จะเปิดให้บริการตามปกติได้หรือไม่นั้นต้องรอดูสถานการณ์และอยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดูแลด้วย
ขณะที่นายมุกตามะทานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาค่ะได้นำทีมเจ้าหน้าที่อบจ.ยะลาพร้อมรถแบ็คโฮและรถบรรทุก6ล้อเข้าเคลียร์ทางน้ำไหลบริเวณคอสะพานคลองลำดาหมู่ 1 ตำบลยุโปอำเภอเมืองจังหวัดยะลาเพื่อกำจัดวัชพืชผักตบชวาให้น้ำสามารถไหลผ่านได้สะดวกซึ่งเส้นทางน้ำดังกล่าวนี้ค่ะรับน้ำมาจากตำบลพร่อนและตำบลท่าสาบไหลสู่แม่น้ำปัตตานีค่ะหากทางน้ำอุดตันจะทำให้บริเวณพื้นที่ตำบลยุโปเกิดน้ำท่วมกระทบหลายหมู่บ้านรวมถึงพื้นที่บริเวณต้นน้ำก็จะกระทบไปด้วยค่ะ
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเผยว่าเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้น้ำไหลลงแม่น้ำตาปีทางอบจ.ยะลาเมื่อได้รับการร้องขอจากเทศบาลตำบลยุโปในเรื่องของการสนับสนุนเครื่องจักรกลเพื่อดำเนินการกำจัดผักตบชวาซึ่งจะไปอุดตันการระบายน้ำโดยในพื้นที่ยุโปจะมี 2-3 สะพานที่ต้องไปดูแลและเร่งดำเนินการต่อไปขณะที่นายสมภพประธานสหภาพเทศบาลตำบลยุโปเผยว่าสำหรับปีนี้ยังไม่มีปัญหาในเรื่องของอุทกภัยในพื้นที่ทุกๆปีจะมีน้ำท่วมในช่วงของปลายปีแต่ปีนี้ฝนตกยังไม่หยุดเลยในพื้นที่ของภาคใต้ทำให้เกิดน้ำสะสมต้องเฝ้าระวังกันต่อไปแต่เมื่ออบจ.ยะลาเข้ามาขุดลอกก็สบายใจในเรื่องของการระบายน้ำสามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็ว
นายเฉลิมชัยตรีนรินทร์ผู้อำนวยการสำนักชลประทานที่ 17 พร้อมคณะค่ะก็ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดยะลา ติดตามสถานการณ์บริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำปัตตานี หลังเกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่จากอิทธิพลฝนตกหนักต่อเนื่อง ซึ่งขณะนี้ปริมาณน้ำสูงสุดได้ไหลผ่านเขื่อนปัตตานีไปแล้ว ฝนในพื้นที่น้อยลง เป็นช่วงที่ดีที่ทางเขื่อนปัตตานีจะสามารถระบายน้ำลงสู่ทะเลที่ปัตตานีได้ เป็นช่วงที่น้ำทะเลหนุนน้อยลง จะสามารถเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน และในระยะถัดไปค่ะที่มีการแจ้งเตือนฝนตกในพื้นที่ในช่วงวันที่ 13-16 พฤศจิกายนนี้ ทางเขื่อนปัตตานีจะเร่งพร่องระบายน้ำโดยใช้อาคารชลประทานทั้งหมดทั้งคลองส่งน้ำคลองระบายน้ำเป็นเครื่องมือที่จะลำเลียงน้ำจากพื้นที่ไปออกทะเลอ่าวไทยให้เร็วที่สุดค่ะ